รายการกระจกแตกครบทุก 6 ด้านเสนอตอน กินตามนายฮ้อย
ไปไปไป
เอียงวะ ไม่ใช่ นายฮ้อยที่ว่าคือนายฮ้อยที่เป็นชายผู้ทรงอิทธิพลทางด้านอาหาร เขาตระเวนกินอาหารมาแล้วทั่วประเทศไทย เอกลักษณ์อันโดดเด่นของเขาคือ เมื่อเขาทานอาหารที่อร่อย มักจะทำท่าฟิน และมีล่ามทรงนายฮ้อยคอยพูดว่า very good
Very good. Very good.
รอบนี้ไม่ใช่แค่ very good แต่มัน very very good จริงๆ เพราะทุกร้านคือร้านดัง แถมโปรก็ยังดี ลดสูงสุดไปเลย 50% ร้านที่เราจะไปกินตามรอยนายฮ้อยมี 3 ร้าน ดังนี้ ร้านที่ 1 ร้านซ้งเป็ดพะโล้ เมนูเป็ดพะโล้ครึ่งตัว ลดพิเศษจากราคาปกติ 270 บาท ลดเหลือ 216 บาท เป็ดเนื้อแน่นนุ่มลิ้น จิ้มน้ำจิ้มรสเด็ด กัดตรงไหนก็ฉ่ำไปด้วยน้ำต้มเป็ด ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมาก ไปต่อกันที่ร้านที่ 2 ร้านที่ 2 ติดลมหมูทอดปลาร้าเดลิเวอรี่ ลดพิเศษไก่ทอดเกลือไซส์ S ลด 20% จากปกติ 180 บาท ลดเหลือ 144 บาท ไก่ที่ใช้เราใช้แม่ไก่ตัวเมีย นำมาคลุกเคล้าเครื่องเทศให้เข้ากัน แล้วทอดลงในน้ำมันร้อนๆ เราก็จะได้ไก่ที่กรอบมีสีเหลืองน่ารับประทาน ตักข้าวสวยร้อนๆทานคู่กัน เลิศไม่ไหว ไก่ตัวเมีย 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 จะไม่ได้สักตัว ไปต่อกันที่ร้านที่ 3 และสุดท้ายเราจะกินข้าวไม่กินหวานก็ไม่ได้ ร้านข้าวเหนียวมะม่วงแม่วารี
เอาข้าวเหนียวบักม่วง
ข้าวเหนียว
บักม่วง
บักม่วง โอ้ยแบบนี้เขาบ่กินดอก สั่ง LINE MAN เอาก็ได้ ลดพิเศษเมื่อสั่งข้าวเหนียวมะม่วงรสต้นตำรับ เพียง 120 บาท จากปกติ 150 บาท มะม่วงสีเหลืองสุกกำลังดี โปะลงบนข้าวเหนียวมูนที่ฉ่ำไปด้วยน้ำกะทิ และราดน้ำกะทิลงไปบนข้าวเหนียวมะม่วง ทานคู่กันหวานมันกำลังดี ตัดรสชาติอาหารคาวเมื่อสักครู่ที่เราได้ทานไป Very very good ทั้งหมดนี้คือร้านที่เราอยากแนะนำให้ทุกท่านไปลองกินตามรอยนายฮ้อย และตอนนี้เขามีแคมเปญ LINE MAN Very Very Good อิ่มกระจาย หลายหมื่นเมนูดัง อีกทั้งลดสูงสุด
ฝากเก็บโค้ดแล้วเร็ว
50% และเก็บโค้ดลดเพิ่มลดสูงสุด 50 บาท
มันสิบ่ทันเขา
โปรแรงลด 50% เก็บโค้ดลดเพิ่มอีก
เกินกิน3 รอบ
25% ลดสูงสุด 50 บาท
แจกแจกอีหยัง
เมื่อสั่งขั้นต่ำ
นี่กินแบบไม่หอยเห็นบอก
100บาทออเดอร์ธรรมดาใส่โค้ดฟรี VVG ส่งฟรี 5 กิโล ลดสูงสุด 20 บาท ออเดอร์คนละครึ่ง ใส่โค้ด VVGHH ลด 20 บาท เมื่อสั่งขั้นต่ำ 100 บาท ใช้แล้วจะได้คูปองลด 15 บาท เข้า inbox ใช้ได้อีก 3 ครั้ง ออเดอร์คนละครึ่งเท่านั้น สั่งง่ายๆ เพียงคุณเข้าไปที่แอป LINE MAN กดเข้าไปเจอสัญลักษณ์นิ้วสีทอง คุณจะพบร้านอาหารมากมาย การันตีรีวิวเด็ด by วงใน Very Very Good หุย LINE MAN มาแล้ว เร็วๆ